การเล่นลูกสั้นถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากในกีฬากอล์ฟ มันเป็นมากกว่า 50% เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกสั้นเนี่ยสามารถจะ save score ให้ท่านผู้ชมได้ครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญโปรที่ผ่านสังเวียนมาจาก China LPGA Tour แล้วก็ไทย LPGA Tour โปรท่านนั้นก็คือโปรตวงฉัตรประภาสิริประกอบนะครับ โปรตวงเวลาไปเล่นอยู่ในทัวร์เนี่ยพูดถึงเรื่องของลูกสั้น โดยเฉพาะเรื่องของชิปเนี่ยประมาณ 15-20 หลาเนี่ยมันสำคัญอย่างไรครับเวลาทัวร์
สำคัญมากค่ะ ซึ่งมันจะช่วยให้เรา save score ได้ อย่างเวลาเราตีไม่ on เนี่ย ถ้าเราสามารถทำ up and down one chip one putt ได้เนี่ย เราก็เหมือนกับว่าดีใจและสกอร์เราไม่เกินนะคะ
ใช่ถูกต้องเลยเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยเวลาเราเล่นอยู่ในทัวร์เนี่ยแข่ง
ใช่
3-4 วันติดต่อกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วท่านผู้ชมที่เราจะตีขึ้นไปแล้ว on ตลอดเวลาใช่ไหมหรือแม้กระทั่งเราเวลาเราไปออกรอบกับเพื่อนฝูงเนี่ยเราก็ต้องพลาดบ้างใช่ไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องของชิปเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหม
แล้ววันนี้นะคะตวงก็มีเทคนิคที่จะนำมาเสนอท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แต่อย่าเพิ่งเฉลยเดี๋ยวเทคนิคของโปรตวงนั้นคืออะไรไปชมกันเลยครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเทคนิคของโปรตวงกันเลยครับ
ได้ค่ะค่ะ ตวงใช้ wedge 54 นะคะ ซึ่งเป็น wedge คู่ใจค่ะ อย่างแรกนะคะ ก็คือยืน set up เหมือน putt เลย ก็จะยืนให้ใกล้ขึ้นเหมือน putt เลยค่ะ ให้ไม้มัน upright มากขึ้น ตั้งหน้าไม้ลงไปแล้วก็ยืนให้ square ค่ะ กับเป้าหมาย น้ำหนักชิป ขาด้านซ้ายจะอยู่ประมาณ 70%ค่ะ แล้วก็ grip นะคะ มือซ้ายจะจับ 70%แล้วก็ feeling อ่ะก็คืออยู่ที่แขนซ้ายซะส่วนใหญ่ค่ะ เวลาขึ้น backswing ก็จะขึ้นเหมือน putter เลย ขึ้นตรง ลงตรง ค่ะ
โอเค
ประมาณนี้
ถ้างั้นที่เน้นหลักๆเลยเนี่ยของโปรตวงก็คือเรื่องของทิ้งน้ำหนักไว้ที่ 70เนี่ยทางด้านซ้ายใช่ไหม
ใช่ค่ะซ้ายใช่ค่ะ
แล้วก็มันก็ matching กับ grip pressure ด้วยที่อยู่ทางด้านซ้าย
ค่ะ
อันนี้จำง่ายนะคือ
ใช่ค่ะ
70 กับ 70 ถูกไหมโอเคถ้างั้นเดี๋ยวลองสาธิตให้ดูเลยครับ
ใช่ค่ะ 70 70 ได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ set up grip โอเค เนี่ยนะคะ เวลาเราชิป ขึ้นตรง ส่งตรงก็ต้องผ่านออกไปแบบนี้ แล้วก็ feel ที่แขนซ้ายอะค่ะ กับ grip ซ้ายให้กระชับ อย่างที่บอกก็คือ 70% มากกว่ามือขวาค่ะ
โอเค เดี๋ยวลองสาธิตให้ดูอีกลูกหนึ่งครับ
ได้ค่ะ ยืนให้เหมือน putt ค่ะ
ก็คือเข้ามาใกล้หน่อย
ใช่ค่ะ
คำความหมายของโปรตวงก็คือเวลายืนเข้ามาเหมือน putt เนี่ยมันก็จะ upright และเข้ามาใกล้หน่อย
upright เข้ามาใกล้ใช่ค่ะ แล้วก็มือซ้ายจับ grip 70% แล้วก็ feeling ที่แขนซ้ายค่ะ ทั้งขึ้นทั้งลงเลย ขึ้น
โอ้ลูกนี้เช็คดี โปรตวงเยี่ยมมากเลยลูกนี้เนี่ยชิปขึ้นมาอยู่ในวง grip เลยนะถ้าเล่นอยู่ในทัวร์เนี่ย save ได้ 100% อยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ลองฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงเรื่องเทคนิค key สำคัญของเกมการชิปหน่อย
สองอย่างที่ตวงเน้นนะคะ ก็คืออันดับหนึ่งเป็นเรื่องของ set up ค่ะ ยืนให้เหมือน putt เลย ยืนให้เหมือน putt แล้วก็อันดับที่2นะคะ ก็ feel มือให้ feel 70%แล้วก็เวลาส่งนะคะ ส่ง ให้ขึ้นเหมือน putt เลย ขึ้นตรงลงตรง แขนซ้ายส่งออกไป ค่ะ
ก็คือ key สำคัญหลักๆเลยเนี่ยก็คือแน่นอนเรื่องของ grip pressure นะครับให้ 70% อยู่ทางด้านซ้ายนะเพื่อให้มันส่งออกไปใช่ไหมแล้วยืนเข้ามาใกล้นิดนึงให้มันเหมือนกับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
upright นิดๆใช่ไหมมันจะช่วยให้แนวไม้นั้นมาเป็นจากข้างนอกหน่อยนึงท่านผู้ชมลองเอาเทคนิคของโปรตวงนะครับสองอย่างนี้ไปทำดูนะครับในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
grip pressure นะครับ 70% แล้วก็เรื่องของการ set up ให้เหมือนกับพัตต์ครับไปลองทำดู